สวัสดี วันนี้เป็นวันว่างๆอีกวันหนึ่งนะฮะ จริงๆก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ เพราะว่าเราเราคารถลูกค้าอยู่ อันนี้ว่าเราก็ต้องรออะไรเนาะ รออะไร วี เอฟ อาร์ นะครับ วี เอฟ อาร์ พันสอง เราก็รื้อ รื้อชิ้นส่วนไว้รออะไรแล้ว อันนี้เราก็มาทำรถทำรถตัวเองก่อน นะครับ หลังจากที่เรา เอาฮาร์เลย์ไปเที่ยวมา แล้วนะครับ รอบนี้ก็ ดูแลคันนี้ เผื่อได้เอาคันนี้ไปเที่ยวบ้างนะครับ เพราะว่ามันขึ้น ขึ้นกระบะก็ได้นะครับ พาไปไกลๆอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องขับขี่ให้เหนื่อยให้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 เหนื่อยล้านะครับ อันนี้ก็เป็น Ducati Hyper นะครับ คลัตช์แห้ง เมื่อเราใช้ใช้ไปเนี่ยก็ต้องดูแลรักษานะครับ เนี่ยเราก็ถอดถอดแผ่นคลัตช์ออกมา <coughs> ตรวจเช็คดูความหนานะครับ แล้วก็ทำความสะอาด นะครับ ถอดตัวตัวตัวดรัมออกมานะครับ นี่ก็เป็นแผ่นคลัตช์ทองแดงนะครับ ก็ เริ่มบางนะครับ เริ่มบาง ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะ <laughs> ก็ เดี๋ยวรอรอสักพักหนึ่งฮะ รอสักพักหนึ่ง พิมพ์พิมพ์ตังมัน <laughs> ช่วงนี้เงียบมาก เงียบมาก ไม่ค่อยมีลูกค้านะครับ เงียบจริงๆนะฮะ เงียบจริงๆ ไม่ใช่เงียบธรรมดา ปกติแล้วในช่วงปลายปีนี้จะเป็นช่วงที่แบบลูกค้ามา service รถกันหนาแน่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราถอดออกมา ล้างทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ไปเนี่ยมันก็จะมีความสึกหรอใช่ไหม เผื่อมีฝุ่นมีคราบน้ำมันอะไรมาเกาะ ตามแผ่น แผ่นเพจเหล็ก แผ่น ทองแดงอะไรเงี้ยเนี่ยพวกนี้ผิวสัมผัสจะต้องสะอาดนะครับ ผิวสัมผัสจะต้องสะอาด ถ้ามันไม่สะอาดหรือว่ามีคราบมันเนี่ย ก็จะทำให้ คลัตช์เนี่ยมันจับไม่สนิท อาจจะมีอาการสลิปได้ นะครับ เนี่ยเราก็ถอดทำความสะอาดทั้งหมดนะครับ
Setting นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น setting ของรถนะครับ setting ของรถเนี่ยบอกเลยว่าละเอียดมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นอ่ะเป็นเรา setting หน้าแรกเลยนะครับ กดเข้าไปนะครับผม
คลัตช์ของ STM นะครับ ตัว Evo นะครับ ตัว Evo ก็ เกรดตัวนี้ก็เกรด ท็อปเกือบเกือบสุด หรือว่าสุดอะไรเนี่ยแหละ <laughs> ซึ่งก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ แต่ว่าเห็นว่ามันดำมันสวย แผ่นปิดมันสวยนะ ก็มันเป็น slipper clutch ด้วย ก็เลย ก็เลยเลือกซื้อมานะครับ ดีตอนนั้นจังหวะนั้นมันก็ไม่ค่อยมีตัวสวยๆเต็มๆนะ ถ้าสวยๆเต็มๆราคาก็จะแพงนิดนึง แต่ว่ามันก็ดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแผ่นปิด ฝาครอบนะครับ ฝาครอบของ คลัตช์แห้งอีกทีนึงเพื่อป้องกัน กางเกงแล้วก็ปลายเท้าเราจะไปโดนถูกเวลาสตาร์ทเครื่องนะฮะ คนที่ใช้คลัตช์แห้งอยู่ก็อย่าลืมตรวจเช็คบ้างนะครับ ถอดออกมาแล้วก็ ประกอบให้ถูกนะครับ ใส่ให้ถูกลำดับ ไม่งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวงง <laughs> เดี๋ยวงง ขี่ไปไกลๆเดี๋ยว <laughs> แย่เลย ไม่มีเครื่องมือถอดเนี่ย เดี๋ยวอยู่ในร้านอยู่ในบ้านเนี่ยก็ยัง คนที่เล่นก็น่าจะมีเครื่องมือในการ service อะไรเงี้ยนะ ก็ ทำเองได้นะครับ ก็ฝากไว้นะครับ ใช้รถก็ต้องดูแลเขานิดนึง รถ ดีไซน์ อิตาเลียนนะครับ รถสัญชาติอิตาเลียน ประเทศอิตาลีนะฮะ เวลาเราพูดก็ต้องพูดให้ถูกนะฮะ สัญชาติอิตาเลียน คนอิตาเลียน ภาษาอิตาเลียน แต่พูดประเทศก็ต้องไปประเทศอิตาลีนะครับ ก็ ดูแลเขานะครับ แล้วเขาก็ดูแลเราไปจนเราจบทริปนะครับ อันนี้เราคราวแล้วเราถอดมาทำเรื่องสายพานไปแล้วนะครับ เราตั้งสายพานเรียบร้อย ตั้งความตึงเรียบร้อยนะครับ วันก่อนก็ล้างโซ่นะครับ ล้างโซ่ก็ ล้างโซ่ปรับตั้งระยะก็ยังอยู่ในระยะที่ปกติดีอยู่นะครับ ตอนนี้ยางก็ ยังดีอยู่ เราก็อยากจะ อยากจะสนุกกับเขาให้เต็มที่นะครับ นี่ไปสนามมาก็หวดซะ เกือบเกือบหมดขอบ นะครับ เที่ยวรอบนี้ก็น่าจะเอาคันนี้ไป ถ้า ถ้าได้ไปนะ <laughs> เพราะช่วงนี้โควิดมันก็ทำอะไรอะไรให้ ยุ่งเหยิงนะฮะแผนของแต่ละคนก็ก็เปลี่ยนไปเยอะ จริงๆก็อยากสนับสนุนให้เที่ยวนะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไปแล้วมันเสี่ยงก็ไม่ต้องไปก็ได้นะครับ รอให้มันดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อย ค่อยไปเที่ยวทีหลังนะครับถ้าไปแล้วป่วย มันมันได้ไม่คุ้มเสียนะครับเพราะว่าเชื้อโรคมันทำลายปอดนะครับ ทำลายปอดพอโดนทำลายไปแล้วมันก็เหมือนกับเราโดน โดนโดนเฉือนเนื้อทิ้งไปอ่ะ ใช่ไหมโดนหนักๆก็เหมือนเรามันมือขาดแขนขาดไปมันก็ไม่งอกขึ้นมาใหม่ได้หรอกนะ ก็ต้องระวังนะครับ อันนี้ก็ จากสุขภาพรถแล้วลามมาถึงสุขภาพคนนะครับ อันไหนจะควัน <laughs> ฝุ่นอะไร พี เอ็ม สองจุดห้า อีก ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมดูแล ก็ถอดออกมาเช็ดล้างทำความสะอาดนะครับ เช็ดล้างเช็ดแห้งแล้วก็ประกอบกับ นะครับไขทอร์กให้ได้ตามสเปคเขา นะครับตัวนี้นี่ร้อยเก้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวต้องเปิดแมนนวลดูก่อนไม่ค่อยได้ทำบ่อย นี่ก็ถือโอกาสถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายอะไรไปเลยนะครับ ครับฝากไว้นะครับเกี่ยวกับการ pre-maintenance นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ